เออ
ไม่เอาหรอกโควิดกลัวโรคประยุทธ์
<laughs>
ข้างบนข้างบนพี่ พี่เบอร์สองอยู่
ข้างบนอ๋อข้างบน
นายคุยกับใครเนี่ย
<laughs> พี่อยู่กับใครนะพี่เบิร์ดเดย์
ผีหลอกบอก ของโลซา
เอ้ยอย่ายิง
ไอ้อย่ายิง
ระเบิดรอระเบิด เอ แออีเอ อีเออีเออีเอ แออี
โอ้เต็มเลยโอ้ยทำไมวันนี้มัน มีแต่คนยิงแม่นๆเลยวะเนี่ย วิ่งเฉยๆได้ตายกับตาย
กักตัวไง ติดโควิด หกพันแล้วอ่ะ
ใช่เหรอโอ้โหชิบหาย
เออ
ประเทศเล็กนิดเดียวติดเยอะขนาดนี้
ยอดไปแหละ
สักพักคงติดทั้งประเทศอะ
หกพันรายแล้ว
ไม่เอาหรอกโควิด
<coughs>
กลัวดีกว่า
กูอดตายเพราะนายกนี่แหละเนาะ
อะไรนะ เออ
ไม่เอาหรอกโควิดกลัวโรคประยุทธ์
<laughs>
โรคประยุทธ์
กลัวโลกประยุทธ์
ก็นี่แหละเพราะว่าโรคประยุทธ์เนี่ยแหละโอ้ my
อย่าด่าประยุทธ์นะจ๊ะ
แหม
เฮ้ยรถดาเซีย
พี่ พี่เบอร์ไหนเนี่ย
อ่ะ เอ้ยจอดหลังคอนทำไมอ่ะ
เม็ดเดียวขาดเม็ดเดียวหมอนขอเม็ดเดียวอ้อ
เอ้ยเออก็เม็ดเดียวแล้วไม่ตายเลย
ใช่เหรอ
เออโดนไปเมื่อกี้ไม่ตายเลย
วิ่งเข้าไปในนี้แล้ววิ่งเข้าไปในนี้แล้วโคตรเจ็บเลย
ดูดูดูเป็ด เป็ดตัวนั้นเล่นเป็ดเล็ก
โมฮัมหมัด
ลืมเก็บคูณหกเลยว่ะเมื่อกี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ๋อเก็บมาแล้วนี่หว่า
ทำไมผมผมให้คุณอาพับอย่างนี้
มาร์กได้ไหม
ปั๊มยาอยู่นะ มีไงหน้า บ้านนี่เลยเนี่ยอยู่ในบ้านแล้ว
เหรอ เดี๋ยวเข้าบ้านอู่นะ
กระโดดออกมาแล้ว เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยหน้ากำแพงเนี่ยวิ่งมาแล้ว วนอยู่นอกกำแพงหน้าบ้าน กำแพงนี้แหละ วิ่งเนี่ยวิ่งวนอยู่เนี่ย
ร้อยตีร้อยตี ข้างบนข้างบน
เนี่ยวิ่งวนอยู่ตรงฉันเนี่ย เบอร์สามระวังนั่นเรียบร้อยเลย ทำไมไปตรงนั้นล่ะหนูก็บอกอยู่โอ้ไม่
พี่พี่อยู่ข้างบน
ชุบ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 แตะหมอนแตะ โอ้โห
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ่าไม่ทัน
บนข้างบนพี่
ข้างบนอ๋อข้างบน
นายคุยกับใครเนี่ย
<laughs> พี่อยู่กับใครนะพี่เบิร์ดเดย์
ผีหลอกบอก นี่ไงหมอนตัวหนึ่ง
ซ้ายมือ ใครเดิน
บรืนบรืนบรืน เฮ้ยมีคนหมอนในบ้าน
เอ้ยมีคนอยู่หลังกำแพงสังกะสีนี่
อยู่ที่ถังปะวะ
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยบอทเกิดอยู่ข้างหลัง นี่แน่ มีคนวิ่งอยู่ในห้องน้ำ
หัวแตกแล้ว ระวังโชว์รูมนี้
อุ้ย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 โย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 หัวแตกเลยอ่ะ
อุ้ยตกใจ
ไป
ไม่เห็นอะ
ชนเลย นั่นไง
นี่ไงไปเอามันนู่น
ขับหนีไปแล้ว
โอ้ยแม็กดำด้วย เบื่อแม็กหมด
ว่ายชน
เอออย่าชนเบื่อ
เฮ้ยมีคนเก็บ airdrop อยู่ จ้าเอ เฮ้ยเขาข้างบนนี้เลยนี่หว่า
เฮ้ยบ้านตรงนั้นด้วยน่ะ
เขาเนี่ย
บ้านข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ เออวะ
Two thousand years later.
เอามาเก็บสินั่นเองเอ้ยไม่ใช่บ้านบ้านสองชั้น มันจะวิ่งลงมาเอาเลยนะ
ไปชน ชนเลยปะสองตัวแหละ
ไปดิ
รถมาอีกว่ะ ชนหลังบ้านนะ
อืม
มีตี้ใหม่มาด้วยนะ
ระเบิด หึมีตัวเข้าไปในบ้าน
นอน เฮ้ยใครจอดรถ
เฮ้ยรถซ้ายมือ รถจี๊ปซ้ายมือ
ไหน
ขับตรงไปเลย นั่นน่ะ
ก็ต้อง
ตัววะน่ะ
วาย
โอ้โห น้ำมันหมดแล้วด้วยเติมไปแล้วสองถัง
ใครเอาหินมาไว้ตรงนี้ โอ้ฉันมีสองถัง
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่บนข้างบนเขา
อ้าวหาย
นี่ไง
เฮ้ยซ้ายมือ
ตัวตัวตัวเดียวอ่ะ สวัสดีครับฝากกดไลค์ให้จ่าหน่อยนะทุกคน
Okay.
จ่ารู้ว่าทุกคนยังไม่ได้กดช่วยกันกดให้หน่อยนะครับ สักคนละหนึ่งไลค์นะครับผม แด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  โอ้
ตายนี่เรียบร้อย มันจะซ้ำฉัน เหยียบมันเลยแล้วก็รีบสโมกก่อนเดี๋ยวเพื่อนมัน มา ไอ้บ้านอนอยู่นี่นานแล้วเหรอเนี่ย วิ่งเข้าหัวอย่างเดียวเลย มามาแล้ว จอด
มันจะเอา airdrop ไว้ สองตัววะ ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
โอ้ เพลงก็มีไว้ให้ร้องไม่ได้เอาไว้ให้อ่าน
ก็ฉันลองอยู่นี่ไง
นี่ร้องแล้วเหรอนึกว่าโอ้โหนึกว่าอ่านนึกว่าอ่านให้ฟัง
ปลากระป๋องโลซา
It's the motherfucking Eagle Double G.
อาริกาโต โอ้คนเต็มเลยว่ะหมอน
โอ้โหวิ่งเต็มเลยนะ
ฉันเห็นแล้ว ลงต้นหลังต้นไม้นี่แหละหมอน โอ้มองไม่เห็นเลย หลบไว้ฉันขึ้นเขาแป๊บ
ล็อกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ หาเหยียบอยู่นี่แหละ
โอ้ยเกือบตาย <laughs>
Two thousand years later.
เข้าหัวไปสองเม็ด เอ๊ะ ทำไมสามช่า
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ตึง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 
ทำไมอ่ะ ทำไมสามช่าใส่อ่ะ
เขาจะหลอกล่อเธอไปยิงเอาเขาก็โดดลงมาหาวะ
เอ้ยชุดหมีโดดลงมาแล้ว
ไอหมีโดดมาหาวะ เห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
ฮัลโหล
คนไทยเปล่า ฮัลโหลฮัลโหล
เพื่อนนายอ่ะหัวเขียวๆอ่ะเพื่อนนายอยู่ไหนอ่ะหัวเขียวๆอ่ะเราจำได้
ฮัลโหล มีเพื่อนด้วยเหรอ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ไหน
เอ๊ะ
บอกมามอบตัวซะเดี๋ยวนี้เลย
มีแค่สองตัวนะ มีแค่สองตัวนะ
หายหนึ่ง ไปหนึ่งคน
หายไปหนึ่งคนเรียกเพื่อนนายมาเดี๋ยวเรายิงผิดคน หาอีกคนหนึ่งให้เจอเดี๋ยวเราจะมาต่อยกันแบบลูกผู้ชาย อ๋ออยู่นี่เอง
ชวนเขาเล่นดิ
เออว่ะ เฮ้ยเขาขึ้นรถกับฉันด้วยว่ะ ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
เฮ้ยอย่ายิง
ไอ้อย่ายิง <coughs> พวกเดียวกันเพื่อนพวกเดียวกัน
นาย เราเจอคนสุดท้ายแล้ว
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาเฮ้ยเขาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นายอย่ายิงไอ้ปอบ นาย
<laughs> เอ้ยอย่ายิง
อ้า
หยุดยิง
อีมี อีบ้า
<laughs>
ไอ้ซอมบี้มันคือฆาตกร ตายนั่นน่ะตายนะไม่ได้เล่นกันพอดี
เอื้อตกรถ
อ้าว
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาวัดกันแบบลูกผู้ชายหมัดต่อหมัด
โปงเปิดกับโปงเปิด
<laughs> ล้มไม่ต้องชุบใครจะมาก่อน
ระเบิดรอระเบิด เอ แออีเอ อีเออีเออีเอ แอ อีเอ อีเอ อีเออีเอ เอ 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 อีเอ เอ อีเออีเออีเอ อีเอ
โอ้ต่อยหนักๆหน่อย
เอ อีเอ อีเออีเออีเอ เอ
จระเข้ฟาดหาง
เพลงมวยอะไรวะ เออีเออีเอ
หนุมานถวายแหวน
โอ้ยเหนื่อย
บัทาลุพัก
แออีอุยอุ้ยเหนื่อยเมื่อจะต่อยเสร็จ
เออเออ เออ
ต่อยข้าวมี
วันนี้แหละเสร็จแน่ๆ
ไอเราเชียร์นายมี
อัปคัตนี่แน
ไอ่ ชาบูชาบู
มา หมดยกที่หนึ่ง
ชาบู
ยกที่สองเริ่มได้มา
ไป เริ่มแออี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 เอ
เอ้ ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อีเอโอ้ยเหนื่อยว่ะ นายนายช่วยมาร้องอีแอหน่อยเร็ว
นายต่อยนายต่อยรัวๆเลยนายไม่ต้องกระโดดนายกระโดดแล้วต่อยไม่โดน เอ้ยกดปุ่มต่อยค้างเลย
นายช่วยเรานายช่วยเรา ร้องเพลงอีแอหน่อย
เอ้ย
แออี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 แอ
มอบลบนี่
โอ้ยเหนื่อย
อุ้ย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 เอา ไม่น่าไปสอนเชิงมวยเลยว่ะ
เหนื่อย อ้าว
อุ้ย
เออปั๊มยาก่อน
นายจะเจอหมาล่าเนื้อของเรานี่แหละตัวเด็ดเราเลย
ขอกินยาน้ำรอ
เตรียมตัวไว้ให้ดี
จะให้นายต่อยเราเหรอไอ้ตายคอยดูนะ ยอมนายต่อยเราเราเรายอม
ไปกัดมันหมอน ไป
แออีแออุ้ย แออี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 แอ
สู้เขาหมอนโอ้หมอนเธอต่อยเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะหมอน
แออีแอจับห้ำหน่อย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  อืออืออือ อืออือ อืออุ้ยอุ้ยสัดลม อุ้ยอุ้ยต่อยจับหัวนมหน่อยอุ้ยจับหัวนม
หมอนแก้แค้นให้ฉันด้วยหมอน
ไข่หน่อยอุ้ย อี อุ้ย <laughs> เย็บเย็บเย็บ เย็บ อีเย็บเย็บเย็บ
สู้เขาสู้เขาเออฉันไปก่อนละเออฉันตาย
อุ้ยเย็บ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โหเลื่อนไม่ลดเลย เอื้อ
จับไข่หน่อย
หมดยกที่สอง รับเงินรางวัลจากคูโบต้าอาร์ที
หมอนโกงหมอน หมอนใช้วิธีการบีบไข่ฝ่ายตรงข้าม
เขากำลังจะถามชื่ออะไรกลับมา
แออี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 แอ
กำลังจะเตาะซะหน่อย
เรียบร้อยเลยกำลังจะเตาะ
กำลังจะกลับมาเตาะ
ตรงสื่อก็คือครับหมอน
เสียงน่ารัก
โอ้ยเสียงน่ารักเหรอเสียงโคตรห้าวเลยนะเขายอมแพ้ให้เธอเมื่อกี้หมอน